โทรศัพท์บ่มีแบต
ตำแจ่วสูตรผู้ใดยายสู้
สูตรข่อยคือสูตรพ่อใหญ่เต่าหรอวะ
สูตรพ่อใหญ่เต่าบ่
เออ พ่อใหญ่เต่าบอกให้ตำตำสองชั่วโมงแล้วบ่ทันได้แล้วอยู่
ตำสองชั่วโมง
เพิ่นว่าให้มันแหลกๆจังสิจังสิปรุงปลาแดกใส่
คือบ่
ว่าซั่น
ว่าซั่น
ก็ตำอยู่นี่ล่ะเพิ่นทันได้อนุมัติว่าแล้ว
แม่นเสือคนหญิงแสนดีบ่นี่
บ่
บ่สีก็สีสีสีละหมู่น่ะตำแจ่วสูตรพ่อใหญ่เต่าตำประมาณสองชั่วโมงว่าซั่นว่า
ตำเหนียวเหนียว
ให้แหลก ให้แหลกฮอดผักหอมให้แหลกฮอด
ให้เหนียวเหนียว
ปลาแดก แต่ว่าตอนปลาแดกข้างใส่บ่
บ่ทันได้เฮ็ดหยังเพิ่นทันได้ว่า
ว่ามันหลายก็หลาบนะผม
เอาตามไปเขาสั่งสองชั่วโมงก็สองตัว เนาะ
ท่านอนุญาตอยู่
ใส่แล้วก็คว้าคว้าแล้วก็ใส่อยู่นี่ละ ยายสู้เป็นผู้ตำแจ่วยายซาจะเป็นผู้จะเอา ข่าไปลวก ลวกทั้งเบิดนี่บ่ฮัดลอกเลยเพิ่นว่ามันจังหอมแซ่บ ผู้ใดอยากก็แกะกินเอาบัด
เนี่ย
ปาด ปาดสำหรับไปลวก
ค่าไงบ่ค่า
ข้าก็เสียขาใหญ่มันสิทันได้ปรุง
ข่าหน่อย หลอกหลอกเจ้าบาทก่อน ได้พอสมองเราตามอยู่นี่
พระเจ้าไปพุ่นล่ะ
โอ้ คอยหอบบ้านน้องกุ้งเหรอ
ที่แรกเพิ่นดำเพิ่นเลยไปขายของ
เออ
เพิ่นเลยบอกพ่อใหญ่เดชตำค่ะ ไปเดชว่ามา มายายสู้มันสิเข้าตาข่อย
<laughs>
ถ้าพุ่นดอก ถ้าว่าเหนียวเหนียวมันจังแซ่บ ก็เลยว่าพอดีละสิห่อไปกิน ห่อไปจ้ำ
ฝนตกแห้งแห้งว่าซั่นทางบ้าน มาเก็บอันมาอันหาหน่อไม้กระสะเด้อว่าซั่น เมื่อคืนนี่ บ้านเฮามันคือบ่ตกแห้งเนาะ
บ้าอยู่คำเลาะก็แห้งเด้อล่ะ
บ่แห้งเลยล่ะกินพอได้ไล่นี่อยู่รีสอร์ท
โอ้ยแสดงว่าฝนบ่แห้งคืออยู่ไห้หมู่ข่อย
ไปพุ่นเนาะ
โอ้คู่ข่อยน่ะบ่เดี๋ยว โลดคู่นี่
คืองวดก่อนด้วยกันนะเนาะ
นั่นล่ะซ้ำนั่นล่ะเมื่อคืนนี่ก็ได้
บ่ ปานนั้นบ่
ห้วยน้ำจนสิเต็มห้วยคำเลาะแล้วเด้
น้ำ น้ำเต็มห้องเต็มข้าง
เอา
เต็มห้อง
หน้าพุ่น
เอาซะบ่
ให้หน้าแล้วเด้อยู่นี่
ไหลลงมาหมดแล้วเนาะ
เอา ลุกขึ้นมาข่อยว่าข่อยสิไปหดน้ำหนทาง เอาคือเปียกๆว่าข่อยว่า
อืม
ไปย่างเลาะเบิ่ง อันเลาะเดินนั่นน่ะพอไล่ๆนี่เอา
ฝนบ่แห้งคือเลาะคำเลาะแต่ยังว่า
ฝนตกอีกมื้อนี้ก็ยับไปยับมาน้ำมื้อนี้ล่ะตามพวกซอยจะล่ม
สามสิบเปอร์เซ็นต์เขาว่า
ล่มไปสู่แล้ว
หัวจักหยังเป็นหยังแล้วปิวก็จักกระจายอยู่นี่นกว่ะ ให้ตัวบ่ตู้ก๋วยเตี๋ยวไป
ไปแห้งอยู่บ่
แห้งนี่แล้วคนใส่ทานหลายเนาะ
เอาไปแดกใส่เลยบ่พ่อ
เออใส่เหนียวเหรอ
จักตัว
เราจะมา ใส่หลาย
ขณะนี้จะใส่ปลาแดกนะคะ จะหลายเสียบหลายบ่
หลายแสบหลาย
จะได้หลายเลยเลยมาคอก็ต้องเอาน้ำใส่สู้มันจะกระเด็นเข้าตาเจ้าเด้
ท่านได้ปรุงเจ้าปรุงแล้วบ่
แต่ตอนมันใส่
เออแต่เดี๋ยวตอนนี้ล่ะ
ต้องใส่น้ำมันเดี๋ยวมันโป่งก็ตายง่าย
มันสิฟุ้งเข้าตาเจ้าเลยจะบ่ได้ไปเลี้ยงควายได้มื้อ
แห้งจะตำคอย
นั่น
ตำแห้งแบบตัว
<laughs>
ปรุงแล้วบ่นี่
ให้มันเข้าตาเด้
แล้ว ตามเลย
ตำจนให้ปลาแดกมุนหมดแล้วบัดนี้
บ่มุนคักก็ได้ดอก
เอามุนๆตัวเนาะมันได้มุนบ่แห้งล่ะ
ตั้งใน ตั้งในสีมันอยู่โป่งก็ตาแล้ว
เพิ่นเอาน้ำใส่น้ำมันสิเข้าตาเพิ่นเนี่ย
นี่ว่าเอา ตามเขากัน
ตำอีกชั่วโมงหนึง พ่อเดชเฝ้าหยังเจ้า
ย่างนี่
ย่างลิ้นกับปลาทู เอานอกคาใส่บ่
เนาะหอมดีเด้อเขาว่า
ใส่ในปลาแดกไปแล้ว
นี่มึงดูแซ่บหรือเปล่า
ซิมเหียงไว้
ไม่
<laughs> ผู้ซิมก็ได้การเนาะ <laughs>
อยากเด้
อยากกันสิ
อยากได้ติ
อยากคุยบักเมียงบักมี่นะ
ควายบางงิ้วมาจนเหี่ยวแล้ว
แซ่บอยู่
แซ่บหรือเปล่า
อืม
แซ่บกับพ่อตัวขับแซ่บแบ่งกันเท่ากัน
โอ้เส้นแบงลงบริสอน
เขาบ่กินน้ำเฮาเด้
ไอเด็กก็ไปกินน้ำข่อย ไอเด็กมักจำบักพริกโป๊กๆด้วย
ก็สิบ่สอนเผ็ดนี่แหล้ว
แล้วตำเจียวบ่เนาะ
แต่อยากมันเสียพาน้ำ ตำเจียว
มันตำเจียวพริกหยวกเฮ้ย
บ่ได้ดี เอาถุงมาแบ่งเอา เรียบร้อยแล้วบอกปลาแดกมากินเลย
ใส่
ลาบนกเนาะ
ระวังไม่ซ่อน
คาอ่อนนี่วะไอ้ลาบอัน
ใส่พริกหลายกินได้บ่เนาะใส่พริกเนาะ
ลาบปลาซั่น
ใส่ปลาแดกหน่อยวะคือแดงครับแต่มีสู้
มันบ่เผ็ดตายขึ้นบ่พัว แดงปัน มาพริกแห้งหากระขัวบัด
ใส่ซ้อนเดียวเนี่ย
ซ่อนทับพี่นั่น
แล้วซ้อนแกงเลย
นี่ซ่อนนี่
นี่
นี่
เออ
เฮ้ย
บ่แม่นดอก
เนาะ
แล้วเราเด้อสามแก้วสูตรพ่อใหญ่เตาแล้วแล้ว
คือสิมาก
สุดพญาเตาตำสองชั่วโมงแล้วแล้วจัน
ไฟไฟใส่ปลาแดกหลาย
แซ่บ
เดี๋ยวดูหน้าตา
กว่านี้
หน้าตาแจ่วพญาเตาเด้อนี่เด้อ ผู้ใดมา เอฟ ซี มาแฟนคลับมาเดี๋ยวใส่พญาเตาตำให้เป็นกรณีพิเศษแต่ว่าขอให้เวลาว่างซะก่อน <laughs> เอาหอมอีดีเว้ย โอ้โห หอมไปแต่แซ่บอีดีวะ
หาเลยหาที่หาไว้ว่าได้กิน
ถ้าได้กระถามสั้นสูตรพญาเตา ถ้าบ่ได้ก็บ่ได้กิน สูตรพญาเย็นเนาะ
แล้วมาหาเนาะ
ฟังนั่นนั่นว่าสิไปเบิ่งหมอลำมาซั่น
นั่นมันแต่
สามเสี่ยว ข่อยบ่มีอารมณ์ไปได้ข่อยเจ็บท้อง หุ่มหุ่มอยู่เบิดมื้ออารมณ์มัน
มีหมอลำ มันก็จากพอดีมันมีหมอลำอยู่
หมอลำเขาเชิญมา
มา
ร้านอาหาร
ร้านอาหาร
บักไม้มันสิเหลืออยู่บ่
ที่ร้านอาหารอยู่รอเฮาบ่ได้
หากะมาบางใบได้บักห่า
ตามหมอเนี่ย
ไปอุดรตั้งหมู่วันทำความสะอาดเรียบร้อยเขาจะนำมาล้างกัน พร้อมกับแตงกวาแตงขี้ไก่ ล้างข่าก่อนนะจ๊ะ ลวกลวกครึ่งลำ จังหอมยังแสบ ขันลอกแล้วมันจืด ปาดเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็ลวก ลวกขาอ่อนค่ะ กับแจ่วพ่อใหญ่เตา ตำปั่นกันก็ไม่ใช่สู้เพิ่นว่า อ่าเรียบร้อยค่ะล้างแตงเลย ล้าง ข่าไปแล้วล้าง หมักแตง แตงมันนอกเฮา ไร้สารอยู่ ปลูกตามมันนอก ถ้าพวกมีสารจะด้วยงามกว่านี้ อันนี้ไร้สาร ก็เลยบ่งามปานใด มาหลอดปอดป่อง เรียบร้อยเดือดแล้วค่ะใส่ส่วนหัวลงไปก่อน ต้มไปสักพักหนึ่ง ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ ให้มันนัวนัวสักหน่อย ต้มไปข้าวนึงแล้วก็ทอนหางลงมา ต้มไปสักพัก กะว่าให้มันสุก ใกล้ยังใกล้ยัง
ใกล้แล้ว
ใกล้เครื่องแล้วมัน
กินได้แล้ว
ว้า ปลาทูเรียบแล้ว
เลี้ยงหุ้งแล้ว
ปลาทูมันนี่เรียบร้อยแล้ว ข้าวเหนียวร้อนๆแซ่บ พอดีลวกข้าวแล้วเนาะ แป๊บนึง
แต่ไฟแข็งให้
จัดการ หั่น งวย
เบิ่นหุงอ่ะ
ว้า
แจ้ง
โอ้ได้การเนาะวันนี้เนาะ ลิ้นหมูนะคะนี่คือลิ้นหมูนะ อย่างลิ้นหมู พร้อมกับปลาทูมัน พร้อมกับแจ่วสูตรพ่อใหญ่เต่า ชิมไหมยายชู โอเควะ
แซ่บอยู่
ห่อเฮา ห่อไปกินข้าวปลาเอ้ยแต่ขึ้นแซ่บ ตอนใหญ่เลยมันกลายปาก โอ้ยมีดพวกเขาเลย เย็นมันวะ
ตอน
อันนี้คือลวกขานะจ๊ะสุกแล้ว อันนี้คือบักแตงอ่อน กับจับแจว แซ่บๆ
ลูกหลังลูกหลัง
โอ้
เป็นหยังอยู่นี่
เป็น
เป็นโอ้
เอาพัก
เอาลูกหลังลูกหลัง ตายตายเออเออไหน
โอ้มาเด้อขวัญเอ้ย
กูติดตายมาก่อน
น้ำมา
เออ
ว้าย
มาแก้วยังไง
อืม
ตั้งมาคาบ่ เนื้อเจ้า นี่หยังเสียงหยัง
ก็จะมาทำกันเล่น
ฟัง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  เสียงหยังวะเสียงเขียดบ่
ขี้กันซาก
โอ้ยขี้ขาคือห้องเอามันให้เลขที่ไหนเจ้า
ไทยทีวี
อุทัยเทวีห้องไหมเอาอีกตัว นี่ที่เผาเต็มอยู่นี่เห็นบ่
เห็นบ่
เห็นอยู่บ่ เอา ตามเจียวกับของกับของไอเขาสมัครเจียว
มันบ่พอเราไปซ่อนเดี๋ยวไผสิเสียเพิ่น
ข้าบ่ ฮะ
เพิ่นสู้ยังบ่เสียเด้อเดี๋ยวนี้
เจียวว่า
พวกเราไม่ใช่
จะพาจะพาจะพานะเอาน้ำมันกินจะเจียวนะ
พวกเรามันนั่นซ่อนเดียว
ช้อนเดียวเราพริกมันแดงมันเผ็ด
แต่จอก
คาคา
เจอข้าไปให้จังเอาไปจำได้ไรก็หัน
ครับ
เฮ็ด
โอ้ยข่อยว่าตัว
หยังอยู่บัด
เขาเอากาเกิ้ง เอามากันละ
แสบแสบอะไรอยู่ครับเขา
บ่แม่เอาสักทีมา โอ้ยข่อยว่าแล้วตัวเขาเนี่ย
ก็จะเอาว่าคักบ่
จำค่อยๆมันก็จะเป็นจำ
กันแล้ว แก้วข่อยมันเหนียวนุ่มดีเนาะ
มึงเก็บผ่าบ่ไหม
ท่านกินเงียบเลยไม่ไม่หายกับ มาเลยเห็นออกหัวมา
ที่เป็นอ้อมดีเนาะ
เบิ่งเสียงไก่เดียวอ่ะ
เขาลอยมายังคนมาอยู่
นี่ยัง
มึงจะไปใส่อยู่บ่มื้อนี่
นี่ยังนี่ยังเล่มมา
ฮะ
ไปใส่
มึงไปยังไงวะ
สิไปใส่
กูอยากฝนตกค่ำมันนะนะ ผ่านไหม เก็บไหนเด้อ
ข้าวกับเจ๊ไปแล้ว
แซ่บขนาดเขาเบิดดิ
อืมเอาลูกชิ้นนึกว่าไปกิน
เอาเนี่ย
ฮะ น้ำจิ้มลูกศิษย์ เอาเนาะไม่ ลูกศิษย์ ไม่เหรอ ช่วยมาเลย
มาก่อนปานนี้อยู่เลย
อืม
คือมึง
ทำเหมือน
สิ่งที่แบบนี้
อันนี้หน่อย
เป็นหนึ่ง
หูมันเย็นเลยได้ไหม
ร่วมมา
มันคือซักผ้าให้เราปอกแปกปอกแปกมาแล่นหือไปโอ้ย คือเป็นนะ